หูฟังสุดโปรดของคาริสาในทุกๆกิจกรรม นั่นก็คือหูฟัง Truly Wireless Sony WF SP800N โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคาริสามากๆเลยค่ะ การเชื่อมต่อก็ง่ายผ่านบลูทูธและควบคุมด้วยแอปพลิเคชัน Handphone สามารถปรับค่าเสียงตาม location ต่างๆ อัตโนมัติ เซตได้ในแอปพลิเคชัน คุณภาพเสียงดี เป็นแบบ Extra Bass ให้เสียงเบสหนักสะใจ เพิ่มพลังในการออกกำลังกายของคาริสาได้อย่างดีเลยค่ะ และที่ทำให้ชอบมาก ๆ คือเทคโนโลยี noise cancelling ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ก็ทำให้คาริสามีสมาธิกับการออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ สามารถใส่ออกกำลังกายได้อย่างหมดห่วง เพราะว่ากันน้ำกันเหงื่อ มาตรฐาน IP55 ฟังเพลงได้ตลอดทั้งวันยาวต่อเนื่อง 9 ชั่วโมง และยังสามารถชาร์จกับเคสได้อีกถึง 9 ชั่วโมง หูฟัง Truly Wireless Sony WF SP800N ทำมาเพื่อคนที่รักการออกกำลังกายจริงๆค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถไปซื้อได้ที่ www.sony.co.th ได้เลยค่ะ